ฮัลโหลสวัสดีทุกคน ซึ่งวันนี้เราก็มาสอนทำตาทำตัวละครขยับแบบนี้นะ ซึ่งเดี๋ยวเราไปสอนกันเลยดีกว่า ไป แป๊บนึงนะ อ่ะอย่างแรกให้เข้าไปที่ Play Store นะฮะของถ้าเกิดของใครเป็น Apple ก็เข้าไปที่แอปดาวน์โหลดของเกมของคุณได้เลย หลังจากนั้นก็จากนั้นก็พิมพ์คำนี้นะ ใช่แล้วฮะ พิมพ์คำนี้ฮะ กดเข้าไปนะฮะ ให้คุณกดที่แอปอันนี้นะฮะ มันจะขึ้นมาแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงฮะ ถ้าเกิดใครแต่งตัวเสร็จแล้วก็กดบันทึกนะฮะ แล้วก็กดถ่ายรูปของคุณได้เลยนะฮะ แล้วก็พอเราเข้าเกมมาเนี่ยมันก็ขึ้นมาเป็นแบบคนอื่นเขาไลฟ์สดกันนะฮะแต่เราก็ไม่ได้ ถ้าเกิดใครอยากกดไลฟ์สดอยู่เราก็ค่อยมาสอนนะแต่ต้องแต่ต้องขอประมาณประมาณหนึ่งหนึ่งหนึ่งพัน subscribe เว้ยหนึ่งต้องขอต้องแบบขอมาก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยมาสอนนะ โอเค แค่นี้แหละ บายแล้ว